องวันนี้กะนะครับผมมาสวัสดีกันยามเช้าๆนะครับประมาณโมงน้อยๆนะครับ ก็ออกบ้านมาประมาณตี 4นะครับผม มาฮอดอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม หนองหงส์ก็มาติดกับอู่เฮาหลายนะครับผมบ้านนั้นก็หือ ตัวบ้านนั้นก็
หนองตาเลี่ยม
บ้านหนองตาเลียมนะครับผมอีหยังน่ะคือฟิวฟัง อีหยัง บ้านหนองตาเลียมนะครับนี่ สามคันคือเก่าพี่น้องเด้อหนองหงส์หนองกีนะครับ แล้วก็ห้วยแถลงนะครับผม ห้วยแถลงนะครับ ห้วยแถลงน่าจะเป็น MU สีดำนะครับตัวนี้มาพิเศษนะครับเป็นตัวดีดนะครับผมมีตัวดีดนะครับเพิ่มเงิน 2,000 บาทนะครับ แล้วก็ผ้า24ผืนนะครับ ตัวนี้ แล้วก็นะครับตัวนี้จะเป็นยันม่านะครับยันม่า49แรงนะครับตัวนี้ ยันม่า49แรง แล้วก็ จะเป็นฟอร์ดนะครับฟอร์ด 6,600 อยู่ที่หนองหงหนองกี คันแรกก็นี่เป็นแยกระบบนะครับ กระบอก control ใหม่นะครับฟอร์ดจะไม่แยกระบบนะครับผมเอากระบอกไปดันขึ้นมาใช้งานนะครับผมถ้าเป็นฟอร์ดพวกนี้นะครับ ติดตามชมนะครับผม ตัวนี้บ้านหนองตาเลียนนะครับอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้องมาเบิ่งได้นะ FC อู่ไพฑูรย์นะครับมาเบิ่งได้เลยนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับมาพร้อมสีน้ำเงินนะครับ นี่ครับเอาห้วยตัว เรียบร้อยนะครับยันมา49นะครับอยู่บ้านยังไง
หนองตาเลี่ยม
หนองตาเรียม หนองตาเรียมนะครับยันมา49นะครับ มื้อเช้าเขาเจ้าก็มาเบิ่งหลายคนอยู่นะครับผม นะครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งผลงานนะครับผมหลังจากนี้นะครับ กู้มันเลยเนาะ นะครับค่อยเบิ่งเดี๋ยวไทยบ้านเขาเจ้าสิมาเบิ่งเต็มเลยนะครับผม ยกให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำเลยต่อ ครับช่องทางการติดตามนะครับมื้อเช้านะครับไม่เฮ็ดหลังนี้เขาเจ้าก็สร้างปากขีบสองหัวเลยนะครับ มีขอนแก่นนะครับผมภูผาม่านนะครับ ภูผาม่านผมจะรถมาติดขีบนะครับอยู่อู่แล้วก็ ทางจังหวัด สกลนครนะครับวานรนิวาสเอาเป็น ชุดคีบบวกคอยกมันนะครับเป็น two in one เลยนะครับผมคีบบวกคอยกนะครับแต่ว่าราคาหลักแสนขึ้นนะครับผม ขึ้นนะ พอ นะครับ คีบบวกคอยกนะครับเป็นโทรมาสั่งอยู่อำเภอวานรนิวาสนะครับ สกลนคร ไม่เอกไม่เอก มันเลยหลังคารถเพิ่นหมดนะ เดินหน้าหน่อย นะครับ โอเค อ๋อ สูงนะครับผมสูงอีหลีอ้อย นะครับพี่น้อง5 เมตรนะครับผมได้อยู่แล้วนะครับ หนีรถหนีผ่าได้พร้อมยืนรถตั้งระดับก็ได้นะครับพี่น้อง สมมติว่าพี่น้องปีใดฝนดีจังซี่รถล้นมันลงไห้บ่ได้จังซี่แล้วเฮายืนตั้งระดับกับถนนรถง้อยอยู่ถนนตัวนี้อยู่ล่างสิครับ ก็สามารถยืนตั้งระดับได้นะครับตัวนี้คอก็สามารถยืดออกได้นะครับเด้อคอปรับนะครับคลายน็อตคลายหยังนะครับ ครับสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นชุดนะครับ ยกมันอันนี้ประสงค์กระบอกเดียวก็เหลือแหล่แล้วพี่น้องซ้ำที่ยก200-300-400 โลนี่ครับได้อยู่แล้วนะครับ การเกาะการเกี่ยวนะครับพอดีนะครับมีหกหูให้ นะครับติดตั้งฮอดหน้าบ้าน นะครับมาติดหม่องนี้ FC โทรมาสั่งปากคีบนะครับ ตอนนี้คนสั่งปากคีบไว้แล้ว5 คีบนะครับ5 หัวเลยนะครับบ่แม่นหัวนะครับเต็มลำนะครับผม ห้าคันแล้วนะครับเฉพาะปากคีบที่ส่งเดือน กุมภานะครับผมปากคีบ ตอนนี้มีอยู่แล้วห้าคันเลยนะครับปากคีบ ถ้าพี่น้อง FC ท่านใดอยากได้นะครับก็สั่งจองบ่ว่าจะเป็นแนวยกมันกระบอกเดียวสองกระบอก นะครับแนวคีบแนวตักผ่านขุดมัน นะครับกระบะนะครับ ได้นะครับผม แต่ว่าอื่นๆก็ในอนาคตนะครับ ก็อาจจะเฮ็ดอยู่นะครับพวก ผานยกล่องนะครับผม ประมาณนี้แหละครับผม ผานยกล่องอันนั้นอันนี้นะครับเฮ็ดเสริมไปนะครับผม แต่ว่าผลงานเราก็สิออกมาเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆพี่น้องเด้อ นะครับตัวนี้ ปะ นะครับ วันนี้เปลี่ยนตัวรีวิวนะครับ ตัวเก่าไปล้างหน้าครับเปลี่ยนตัวใหม่นะครับตัวรีวิว นะครับคอสองสเต็ปกอง่ายๆพี่น้องถ้าคอสเต็ปเดียวผมอยากมันกอยากนะครับเพราะหูมันติดกันจังซี่เวลาผ่ามันเค็งพี่น้องเพราะผ่ามันเค็งแล้วมันติดกอยากนะครับ แต่ว่านี่ผมเฮ็ดเป็นห้องสองสเต็ปให้ก็คือหนึ่ง เขาเกาะหน้าเกาะหลังแล้วก็ เมื่อผ่ามันเค็ง เขาเกาะยากๆเขาก็เกาะหูดีเลยนะครับเกาะหูกลางนะครับผมพี่น้องแต่ตัวหน้าให้เกาะสำคัญตัวนี้ก็เป็นตัวกันกระชอกนะครับ เวลาเขาเดินรถจังซี่เวลามันโยกจังซี่ผ้ามันจะเด้งมาอยู่นี่หรือผ้ามันจะหลุดจังซี่พี่น้องผมก็เฮ็ดตัวดักไว้นะครับบ่ให้มันกระชอกนะครับมันสิเด้งดึงเด้งดึงซี่ล่ะ นะครับถ้ามันกันเวลาเขาเทมันส่วนมาก หานังเทียผ้ามันสิกลับมาอยู่ทางนี้ก็มีนะครับ แล้วผ้ามันทันได้เทเบิดจังซี่มันมาอยู่ซี่เขาก็ได้แล่นขึ้นไปปลดทั้งรถแต่ตัวนี้นะครับเบิดสิทธิ์นะครับเพราะว่าเขาเฮ็ด กันกระชอกกลับมานะครับผมแล้วก็การผ่าตกนะครับเวลาแล่นลงไปเลยครับมันก็กระเด็นดึงดึงดึงนะครับบ่ข้ามไปไสก็อยู่ในนี่นะครับผม นี่นะครับ ก็คือเป็นเกาะง่ายนะครับมีหกหู นะครับการสีก การงอตัวนี้นะครับกระดึงตัวนี้ไว้ การกระแชกของเชือกนะครับตัวนี้ก็นะครับก็ง่ายๆกันนะครับผม โอเคพี่น้องเนาะจังไปพ้อกันคันที่2เลยนะครับอยู่ที่อำเภอหนองกี่ฟอร์ดไม่แยกระบบนะครับผมก็เอากระบอกไปดันคือเก่าแหละพี่น้อง นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมไปพ้อกันคันที่2กันต่อเลยนะครับผม